นะ แอดคาราบาว <laughs> เป็น FC ทุกคนคุณปราณีนาเรืองนะคะพูดอะไรค่ะคุณปรารถนานาเรืองพูดอะไรคุณนวรัตน์ไม่ได้อ่านสวัสดีจ้านะคะแอดหอมจ้าค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่จันหอมสวัสดีค่ะคุณปรารถนานะคะสวัสดีจ้านะคะมันไม่ไหลเลยไม่รู้ <laughs> เออแอดนะคะก็เลยนะคะใน Facebook ใน YouTube ก็จะมีหลากหลายนะคะข่าวการเมืองนะการเมืองก็ชอบนะคะเป็นคนที่นะคะชอบทุกอย่างที่มีความสุขนะคะ แต่แต่ไม่ใช่ว่า ทำเรื่องอื่นแล้วไม่ทิ้งลุงป้าไม่ใช่นะคะอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ FC นะคะเปิดใจกว้างๆจะไม่ได้เดือดร้อนจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ต้องมาด่าหรือว่าพวกเดียวกันเนาะไม่ได้ว่าใครนะพูดถึงนะคะพูดถึงเรื่องที่ว่าภูเขาไกลล้นยังไม่หมดใช่ไหมดูดูตั้งแต่วันแรกเนาะดูหมดรู้หมดแล้วค่ะวันนั้นไปคุยกับแม่ๆนะคะบ้านสี่กอนะคะยายอุ่นด้วยวันที่ไปนะคะเจอแล้วพูดถึงยังขอบคุณยายอุ่นนะคะขอบคุณยายอุ่นที่วันนั้นนะคะยายอุ่น ช่วยลุงเรานะคะวันนั้นตอนที่เขาไปประท้วงว่าลุงทำผิดแผกนะคนเขามีประเพณีของภูไทยนะเขามีความสามารถที่จะไล่ลุงออกจากบ้านสี่กอได้นะนะคะแอดเพิ่งรู้ว่าภูไทยเหมือนกับลุงจะไปอยู่ที่จำปาดงนครเขาก็มีการประชุมนะคะเขาก็มีการประชุมนะคะว่าจะรับคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านไหมนะคะ วันนี้ถ้าไปไปไปประเมินอีกครั้งไม่มีแล้วนะคะว่าคนที่นั่นเขาต้อนรับลุงหมดเลยแล้วก็คนที่นั่นเขาจะรู้หายจากหน้าจอไปนานนะคะแม่คุณปรารถนาอันไม่ได้หายนะแต่ไม่ได้นี้เปิดช่องใหม่ค่ะแฟนบอกว่าขนของ ไปอยู่นาด้วยเลยฮ่าว่าพี่สาวก็โดนเหมือนกันกินข้าวก็ดูใช่ไหมเอาโทรศัพท์คลิปค่ะคุณอาทรสวัสดีค่ะใช่ไหมน้องอะแฟนไม่ว่านะคะลูกไม่ว่าใช่ไหม จริงๆเราดูดูเนาะดูทุกอันเลยนะคะร้องไห้กับลุงป้าตั้งแต่เราไม่เห็นนะคะแอดโดนกรณีบอกว่ารักเมาลุงนะคะ ก็จะมีคนไปว่าให้เยอะมากนะคะแล้วทีนี้แอดหอมอ่ะก็นะคะเนี่ยลูกถึงทำห้องให้นะคะตอนนี้ลูกทำห้องให้เพราะพูดแม่พูดเสียงดังเวลาไลฟ์สดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบ้านเราไม่มีใครทำ YouTube เขาก็ว่าเราบ้าขนาดแอดหอมไปหาเหตุแอดหอมไลฟ์สดพูดโดยผู้พ่อผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านนะก็เป็นหลานชายแอดหอมนี่แหละบอกว่านึกว่าคุยกับใครนะคะสวัสดีค่ะคุณอาทรจ๋านะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะใครเข้ามาไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดด้วยนะจ๊ะ จริงๆนะคะเนาะมันเราก็อยากแค่สงสารนะคะที่จริงคอนเทนต์ไหนก็ทำได้นะคะเหมือนวันนี้มันมีให้ทำเยอะแยะแต่ไม่รู้บางคนเขาก็แบบอยากได้ตังค์เลยทีเดียวแต่แอดหอมมาทำไปด้วยพร้อมกับความสุขเนาะค่ะ ทำไปแล้วก็ต้องมีความสุข ถ้าได้เงินมาแล้วไม่มีความสุขแอดหอมก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะคะจริงๆ ถ้าได้เงินกับพร้อมได้ความสุขนะคะ เงินน่ะมันสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่สามารถไปไหนได้ <laughs> แต่แอดก็ขอบคุณนะคะ บารมีนะคะ หรือว่าชาติไหนๆบุญญาธิการที่เราทำบารมีองค์ปู่แม่ย่าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะ พ่อทุกพระองค์นะคะ ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายนะคะ